โอ้ อยู่น่ะ
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> ครับช่วงนี้ก็ ตกปลาดูเลยครับเพราะว่าน้ำขึ้นแห้งนะพี่น้องปลานี่ก็ดันเข้ามาหลายครับผม เมื่อวานนี้เขาก็พากันหาบเลยครับสำหรับปลาดูเลยครับ ก็ได้กันทุกคนเลยครับตัวละ 2-3 โลนี่เลยครับไปหา4 โลเด้อพี่น้อง ใส่หา6 โลก็ยังบ่ทันเห็นดอกครับส่วนมากก็เห็นแต่ใส่2ไปหา3หา4เลยครับ กับสำหรับเหยื่อที่ใส่ตกมื้อนี้ก็เป็นกบน้อยคือเก่าเลยครับนี่ ส่วนโขที่ผมใส่เป็นโขไอ้8 โอครับผม กำลังพอดีเลยพี่น้อง8 โอ ตัวนี้เป็นโขสำเร็จเลยครับซื้อเพิ่นมาเลยพี่น้อง ซื้อมานี่8 โอน่าจะ80 บาทเลยครับตอนผมซื้อเลยครับนี่ ครูเพิ่นก็ซื้อมา2อันเลยครับซื้อคนละ2อันมื้อนั้น นี่ครับกบน้อยครับผม หาซื้อก็ยากเด้ครับนี่ เราก็ใส่กบไปตามขนาด ตะขอเบ็ดเลยเอ้ย สมมุติว่ากบใหญ่เราก็ใส่ขอใหญ่เลยพี่น้องกบน้อยเราก็ใส่ขอน้อยเลยครับ เดี๋ยวผูกเบ็ดก่อน ปลานี่มันหาวน้ำเด้อพี่น้องหาวน้ำใหม่เลยครับ ดันเข้ามาคักแฮงปลาดู ไอ้ข้างเทิงย่างกับพวกข้างเทิงย่างเด้อพี่น้องหลาย ไต่ย่างก็หลายครับผมปลาดู แต่ว่าหมู่ผมเลือกมาตีหม้องไอ้ปลาบักกะจับนี่ครับ มันหลายเด้อพี่น้องต้องเอาหม้องนี้เลยครับก่อน เพราะว่าปลามันเข้าคูนะครับ ผู้ใดมาก็ได้ซุคนเลยครับนี่ มื้อหนึ่งนี่กัดโอ้กัดคักแฮงครับกัดโหด มันมานเด้อตายเลย ตีหม้องนี้ซ้ำปลาสิเข้านี่นะ ทางนี้ตีโดนแฮงน่ะซ้ำปลาสิเข้าน่ะ นี่ครับต้องตีไป ติดอุ้มเลยพี่น้อง ตียัดๆใส่อุ้มเลยครับ
มันบ่แน่นอน
โอ้โหครับ มันขึ้นนะ
มันขึ้น
บ่
ว่าแต่เบิ่งเด้อบ่โดน
ตัวจักโล
โลกว่า จำพอเสื้อ
ครับ ปลาหมู่นั้นมันบ่ทันขึ้นลายอยู่มันเข้ามาใหม่บ่วะเนาะครู หมู่บักเป้ได้ข้างในมีแต่บักลายฟ้าเลยเดะ รอเบิ่งของครูเด้ บ่โดนดอก ของครูต้อง ให้ครูเปิดงานก่อนน่ะ กัดอื่นแหน่เด้อ เอาแล้ว จ้องน้อยบ่นี่กัดบ่ถืออีก สายบ่แล่นว่ะ
งับบ่ถูก
กัดบ่ถือคู่ เอา
ยกว่านี่ ไปเลย กัดบ่
ไปแล้ว ออกอยู่ก่อน
อู้
มันคายวะคู่เฮ็ดจั่งใดเอา
อุ้ยบ่ทันซ้ำ อ้วนว่าบ่ทันซ้ำ
เอา ถ่ายยังนี่
ถ่ายแล้ว เมื่อกี้ตอนมันกัดน่ะบ่ทันซ้ำ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อิหยังวะโอ้ยเอากบไปกินอีกแล้วคู่ป้ายังบ่กลืนวะ ฮะ คู่ ตายเลย
ตัวใหญ่มึง
สองเทื่อแล้วบ่ใหญ่ดอก <laughs> พูนเอาเรียบร้อยแล้วใหญ่แท้ตัวนั้นน่ะคันกัดจังซี่น่ะ เอาซัดให้เบิ่งเลย ฮะดึงเอาสัตว์ เอ้ย บ่เหลือหันจังซี่ ปลาว่ากระจับครับผม แม่แน่นอนนี่เลยว่ะ <laughs> เอาได้ยิบกบก่อนโอ้ยกำลังมัน ไงล่ะจังซี่น่ะ สามตัวนี่
ตัวน้อย
โบ
โลกลัว
โอ้ยเขาก็สิบินนั่นเลยวะ อยู่สองอยู่
อืม
สอง
เฮ้ยก็บ่ได้ตั้งกล้อง สวบเป็ดตัวนี้สวบยึกๆเลยมา เกือบรุดเปลว
อีหยังวะของเขามันกลืนก่อนโอ้ยมันคายก่อนเนี่ยเขาหงึดหลาย
ใส่นี่แล้วนี่สวบมันขอเปลวตัวแรกนะ
แม่นนะ
แต่ตัวสองตรงกลางไง
บ่ ตัวหนึ่งหน่อยได้อยู่นี่นี่วังหันน่ะตัวหน่อยเลย
ตัวสำคัญนี่แหละ โลเกลือ
มามามามัน
ตอนสิกินก็สัวพร้อมกัน
เอ้
2 โลพอดี
2 โล
อยู่2 โล
แล้วมันเป็นน้ำเบ็ดอยู่บ่วะ
เนี่ย
เขาบิดได้องศาบ่นี่ครู
วางยากกับโทรมาเมื่อคืนโทรมาอย่าง
อือ
นั่นเอาอีกแล้ว แน่นอนนี่ลีวะของครูดิ
อันนั้นก็โทรมาสอง
พังเลย
บ่ถือ
งับซื่อ
ไงเนาะ
ๆมันไหลบ่
ไงป้าหน่อย
ฮะ
มาครับ ไปยัง
อืม
เป็นจังไดวัน
ใหญ่บ่
ไงล่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
หัวลายเขียว
มาครับผม ใส่2ครับผม มาจากประมาณ2โลโก้ไปแหละ <laughs> ในที่สุดก็มาจนได้ ผมไหลตีตามมันขึ้นได้พี่น้องบอกน้องสาวอยู่ว่าเห็นมันขึ้นนะอ้วน
แม่น
เห็นตอนกัดบ่
บ่อน บ่เห็นแล้วก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
พอตีนี่กับประมาณ20-30ไมล์เลยนะอ้วน ตอนไหลตีอยู่หันครับผมเห็นมันขึ้นอยู่ดีเลยก็เลยไล่มาได้พี่น้อง
ยามถ่ายบ่เห็นมันกัด
มองเสากัดจักเทือนะ
สอง
กัด2เทือ
แม่นต้องย่างไปเอากบ
ต้องมีอีกแหละมันต้องมีคูมันตัวหนึ่งอะใหญ่อะขึ้นอะ ยังใหญ่เลยแหละ
เสียดายมันย้อนแสงเลย อันนี้ยืนถ่ายอยู่หม้องนี้คือ
ถ้ากัดอยู่โล่งๆอะมันวัดง่ายอะ มันบ่คือในป่าบ่เคยจับ
ถือบ่
โอ้ จับเลย
ทันทัน
ทันวะ
เออ เกือบเซาถ่ายแล้วหม้องหนึ่ง
แม่งมึงปล่อยก่อน มันคายก่อน ยักษ์ไง
ยอดเว้ย
ว่า
บ่ได้ซะ
ยักษ์ไงเลยนี่ รุ่นนี้นะหลายรุ่น2 โล เมื่อเราวันนี้มันกัด กัด ว่าน
ทันอยู่
ว่า แล้วเดี๋ยวเอาของกู มาอยู่อีก
นั่น เอาภาพเลย
โอ้
ส่งเลย
ไปคือบอลเลนว่ะ ครับถือว่าคู่
ทุกคนเป็นหยัง ลุกขึ้นหมุนหมุนหมุนเบิ่งแต่มันดึงเส้นหน้า
อยู่อยู่นั่น
ปากกินย้อนเลย นะปากกินย้อน
เอาว่ะ
ของ โอ้ยบ่หอดหรอกว่านี่ ตัวนี้แลกกันหน่อยๆนี่ ไป คนละสอง ปลากินย้อนด้วยพี่น้องสายบอลเลนเลยครับ โอ้
คิดพร้อมกันเลยวะ
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สองแต้มเห็นว่าของกูตอนกัด
ถ่ายของ
สายของคู่
แล้วก็บุบวันนี้ก็หันมานี่เออ
บ่ ไป ฮะ
ทันอยู่
ของคู่ท่านนะ เดี๋ยวตัดเสือกกันก่อน นี่เลยครับปลาน้ำขึ้นได้พี่น้องมันก็ดันเข้ามาเรื่อยๆไปสิเลยครับแต่ว่ามันก็บ่กัดง่ายนะครับ ต้องใช้เวลาด้วยพี่น้อง ตีไปเรื่อยๆเลยครับ ก่อนย่อโชว์ให้เพิ่นเบิ่งก่อน <laughs> ปีนี้บ่ทันได้ย่อปลาเลย ตัวนี้น่าสิประมาณ โลเกือบ2โลแล้วนี่
กัดหัวกัดคือปลาใหญ่ให้เลย
กัดเป็นคือคู่วาเลย ปลามันเขาช่วงกำลังเขาเด้นี่วงหันปกติก็คู่กันได้ง่ายเลยครับวงหันเนี่ย อ่ะ2แต้มครับผม ใส่นี่ครับประมาณ2โลเลยครับ <laughs> โอ้ยกัดสายเบอร์เลนครับผม อ่ะ มีเสือกห้อยอยู่บ่ เอามีถุงปุ๋ยอยู่บ่ เอาบ่มีถุงปุ๋ยเว้ย ใส่แยงเลยเนาะเฮา
อืม พับกบ
นี่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะพี่น้องสงสัยสิคู่มันแหละว่านี่ ตัวนี้น่าสิประมาณ2กว่าแต่ว่าตัวนี้นี่2โลเลยเด้อพี่น้องน่าจะถึงอยู่ ครับบ่ฮอดก็เหลือน้อยเลยครับเนี่ย